สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ดาวก็จะมาเว้าถึงการปั้นเส้นชนวนพี่น้อง เราจะปั้นเส้นชนวนเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปติดกับองค์พระเด้อจ้า หน้าที่ของเส้นชนวนนี่เพิ่นก็จะเป็นทางไหลของน้ำทองเหลืองเราจ้ะพี่น้อง ก็มาเบิ่งวิธีการกันได้เลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปยาวเด้อจ้ะ ขออนุญาตอธิบายยาวจักหน่อยพี่น้อง หลังจากเราปั้นเราคั้นขี้ผึ้งเนียนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อ เราก็จะมา อ่า ปั้นเป็นเส้นยาวยาวจ้ะพี่น้อง ขนาดของเส้นชนวนขึ้นอยู่กับองค์พระแต่ละองค์เด้อพี่น้องเด้อ องค์พระองค์น้อยเราก็จะปั้นเส้นชนวนที่มีขนาดน้อยลงจ้ะ แล้วขนาดองค์พระใหญ่เราก็จะปั้นให้เส้นใหญ่ขึ้นมาตาม อ่า สัดส่วนขององค์พระจ้ะพี่น้อง เอ่อ อันนี้ก็ต้องใช้ความเข้าใจแหน่จักหน่อยจ้ะ เราก็จะปั้นกันหลายเส้นอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปติดกับองค์พระให้ได้พอดีเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
การคั้นขี้ผึ้งปั้นเส้นชนวนจ้ะพี่น้อง เราจะบ่คั้นเทื่อละหลายเด้อจ้ะ ญ้อนว่าขี้ผึ้งเพิ่นจะแข็งโตก่อนเนาะจ้ะ เราจะค่อยค่อยเฮ็ดไป เอ่อ สลับกันไประหว่างปั้นเส้นชนวนกับคั้นขี้ผึ้งนี่ล่ะจ้ะ จนกว่าเราจะพอตามจำนวนที่เราต้องการจ้ะ และนี่ก็คือตัวอย่างพี่น้องเส้นชนวนที่เราปั้นได้แล้วจ้ะ พอเราปั้นเส้นชนวนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็จะมาตัดจ้ะ ตัดเป็นชิ้นน้อยน้อยเขาเอิ้นว่าต่อชนวนจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนนี้เป็นการติดต่อชนวนตามองค์พระเด้อจ้ะพี่น้อง เอ่อ ต่อชนวนนี่มีหน้าที่จั่งใด เพิ่นมีหน้าที่ เอ่อ คือเราจะติดไว้เพื่อที่ว่าจะโยงเส้นชนวนยาวยาวน่ะจ้ะพี่น้อง
เราจะติดต่อชนวนไว้ให้ทั่วทั้งองค์พระเลยเด้อจ้ะ ก่อนที่เราจะมาติดเส้นชนวนอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ การโยงเส้นชนวนนี่พี่น้อง เราต้องโยงให้ทั่วทั้งองค์พระเด้อจ้ะ หน้าที่หลักของเพิ่นคือเป็นทางไหลของน้ำทองเหลืองจ้ะพี่น้อง ถ้าเราโยงเส้นชนวนบ่ได้บ่เข้าใจ เอ่อ น้ำทองเหลืองเวลาเราเททองน่ะพี่น้องเพิ่นจะไหลบ่ทั่วทั้งองค์พระ ก็จะเฮ็ดให้เวลาเราเททองเหลืองจ้ะ เฮ็ดให้งานเสียจ้ะ เอ่อ งานแหว่งเว้าหรือว่าเทออกมาบ่เต็มองค์นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
สำหรับคลิปนี้แม่ดาวก็ได้มาแบ่งปันความรู้ เอ่อ ตั้งแต่การคั้น ขี้ผึ้งพี่น้อง เพื่อที่จะมาปั้นเส้นชนวน ได้เส้นชนวนมาแล้วเราก็จะเอามาติดต่อชนวนแล้วก็เอามาโยงเส้นชนวนจ้ะพี่น้อง เป็นขั้นตอนตามลำดับเด้อจ้ะ แม่ดาวก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังจ้ะพี่น้อง
และแม่ดาวก็หวังใจว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจในด้านงานหล่อพระทองเหลืองเด้อจ้ะ
เอ่อ
คลิปนี้แม่ดาวก็ขอจบส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ